วัสดีครับ ผมโบนายนะครับ จาก Nine Vision Golf Performance วันนี้นะครับผมมี drill ง่ายๆ ในการหมุนตัวมาฝากกันนะครับ เริ่มจาก setup ตามปกตินะครับ หลังจากนั้นให้ backswing โดยการที่หมุนหน้าอกขวาขึ้นในลักษณะนี้นะครับ และหลังจากนั้นให้ลูดมือขวาขึ้นไปที่หัวไม้ เพื่อที่จะสร้างมุมลำตัวนะครับ ให้มีการหมุนตัวได้มากขึ้น เอ็กซ์ไซส์นี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถที่จะยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนบนนะครับ เพื่อที่จะสร้างความคุ้นเคยในการสร้างวงสวิงให้กว้างนะครับ ฉะนั้นถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยเราจะมีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อที่มากขึ้น ให้เราลูดไปที่ top swing ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเอามือขวานะครับลูดกลับมาในตำแหน่งจับ grip ตามปกติครับ เพื่อนๆจะรู้สึกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะ backswing ได้กว้างมาก หลังจากนั้นให้ downswing ตามปกติ ในช่วงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซ้อม drive นะครับ แต่เราก็สามารถที่จะซ้อม golf อยู่ที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้คุ้นเคย และหลังจากที่เรากลับมาซ้อม drive แล้วนะครับ เราก็จะสามารถพัฒนาการเล่น golf ได้